สวัสดีค่ะ พี่น้องปอกไป มินิโบแฟมิลี่15ไปทายควายค่ะ พี่น้องเปิดราคาให้ พี่น้องแถว หน้าใกล้ๆกันเรียกค่ะ วันนี้เราจะไปถ่ายควายนะคะ ห้าวห้าวหน่อยนะคะ โยโยโย เปิดราคานะคะท่านผู้ชม แต่ว่าทราบว่าควายมันถูกมากนะคะ แต่ว่าหนูว่าไม่ถูกนะ10,000จำสิห้าใดเนาะพี่น้อง ไปทายค่ะ จวด สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไป มือนี้โบแฟมิลี่ พาพี่น้องมาเปิดราคาควายค่ะ ช่องโบแฟมิลี่เลยค่ะ อยู่พิกัดบ้านโนนคาตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พร้อมด้วยลูกน้อง <laughs> ลูกน้องหลายเหลือเกิน ติดตาม ผู้ละ อาราคามือปืน ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะมีเสียงอันลูกน้องหนูรบกวนนะ มาเปิดราคาให้พี่น้องค่ะควายปลาออนค่ะมื้อนี้ มาสอบมาถามไปเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิว่าหลายปานใดค่ะ สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ป้าแนะนำตัวจักหน่อยหน่อยค่ะ
นั่นว่าจังไดล่ะ <laughs> ให้ว่า
เป็นควายของป้าออนเนาะ
โอ้เป็นกล้วยของป้าอ่อน
ค่ะ เป็นหยังคือสิขาย
ห่วย ขาเคยแข้งบ่ดีอะเนาะขายออกตัว
<laughs> ขาแขกว่า
โอ้ขาเป๋เบิดบ่แห้งล่ะ
ป้าออนเด้อค่ะนี่เอาซื้อเหรียญนี่แล้วเนาะนี่ละควายเพิ่น อันเบอร์ติดตัวฝากไว้ก่อนเนี่ยค่ะ
092
092
447
447
1611
1611สอบถามต่อรองได้เนาะ
เออแมน
ราคาสิเปิดหลายปานใดค่ะ
เออเอิ้นถามหาหั่นละแต่ว่ามาคุยกัน
ค่ะ จ้ะ
คุยกันได้
คุยกันได้
แมน
ต่อได้หลายเติบอยู่บ่
<laughs>
ต่อได้เบิดมือบ่
แม่น ต่อได้เบิดมื้อซำซ่าคำบ่
ค่ะเบิ่งบาดนี้มาเบิ่งรายละเอียด ของแม่สาวหน่อยตัวนี้ นี่นะคะควายแม่สาวสูงกะประมาณ130นะคะ130
อ้วนอ้วนสู้กล้องอีกนะมึงสู้กล้องอีก
เป็นแม่สาวบ่ป่ะ
แม่น
บ่ท่านได้
เออว่าได้สมได้หยัง
ผสม พร้อมผสมบ่
พร้อมผสมเลยคันผสมกับ โอเคเลยผู้ใดมักเลี้ยงวะ
อายุเพิ่นบ่ฮู้ค่ะพี่น้อง
อืม
อายุเพิ่นซื้อมาคือกัน ก็เบิ่งเอา
ซื้อมาบ่แข็งแรงก็สิขายออกตัวเนาะ
ประมาณเอาเนาะประมาณเอาเบิ่งเอาค่ะ
ค่อยแม่สามเท่าไหร่
ก็สิ2 ปีกว่านี่ละหนูว่า
โอ้ยมันมีไว้ซ้ำนั่นละ2 ปีกว่า เนาะ
เบิ่งถ่ายเบิ่งหางบ่มีดอกไอ้เนาะ หางบ่ดอกเนาะนมสีเต่าบ่ โอ้นมงามงามพี่น้อง นมสีเต่างามงามให้ป้าจูงจับเข้าเพิ่นขึ้นได้บ่ เงยเพิ่นสิเงยมันจักบาท
เอาข้างหน้าหรือข้างหลัง
เออยืนทางนี้ล่ะเจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งตาดล้างพุ่น เพิ่นขึ้นละบ่
เออขึ้นแล้ว
พร้อมผสม
แม่น
บ่มีบ่ทันได้ผสมให้พี่น้องไปสมเอา
เออ
บัดสิโทรเพิ่นมาสมอยู่ก็ได้ มันขึ้นผ่านไปแล้ว
แม่น
เพิ่นว่า ขึ้นผ่านไปแล้วก็เลยว่าจังให้พี่น้องไปผสมเอา
ผู้ใดเอาไปผสมเอาเองค่ะ
ตามมักพอพันธุ์ได้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่มักพันธุ์นำเฮา
บรรยากาศแจ่มใสดีค่ะมื้อนี้ช่วงเช้า
เอาเรื่อง
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า <laughs>
อยู่ให้อยู่นะเจ้า
พร้อมสมุนนี่ล่ะน้ำดีหลาย นี่เด้อค่ะ เบิ่งหน้าตาตาแต้มน้อยนึง
เอาบ่ล่ะยิ้มใส่กล้องนี่ติโอ้ย
เอาพี่น้องเบิ่งเอาค่ะ
ดาวเรืองน่ะ
สูงประมาณเด้อค่ะประมาณเด้อพี่น้องจังมาเบิ่งโตจริงเอา เพิ่นยืนอยู่ที่โตมันลุบลงไปประมาณ10ประมาณเกือบ10 เซนพุ่นละมันลุบลงไป นี่แหละค่ะ ห้องไว้35,000เนาะป่าเนาะ ต่อรองได้
เออต่อรองได้คุยกันได้
ต่อรอง จ้าเบอร์ก็ติดต่อมาเลยนะคะ เบอร์ป้าออนเลยนะคะติดต่อคุยกันเองเลยค่ะ นี่เลยค่ะตัวเมียมึงเงียบ โอ้หางผวง ยาวดีเนาะ หวยมีตำหนิอยู่ตัวนี้
หยังล่ะ
หางดอกอยู่ค่ะพี่น้อง แม่นได้หนอนี่เนาะ
จักแล้วอือหือ
มึง นี่เด้เพื่อเดินว่าจังไหนนี่
บ่ฮู้ดอก
เอาเดี๋ยวแต่มักเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นบ่อันนี้เพิ่นก็มักของแปลก หางหย่อมผมพร้อม สีทอง เทื่ออัน เฮาบ่บอกเพิ่นเพิ่นก็สิว่าเฮาตัวเนาะ ให้เพิ่นเบิ่งคักๆเพราะว่าป้าเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นซื้อมา
บ่เอาโลด ฮู้ดอก เด็กน้อยพ่อใหญ่โพด
เพิ่น มาจากไสมาเกาะจากเกาะสมุยบ่
เออ พ่อใหญ่โพดผุนผ้าบักทับไปซื้อกูมันสิฮู้ เซียนเขาน่ะนะพาไปซื้อมา
จ้ะ
พ่อใหญ่โพดแล้วก็เซียนงัวเซียนควายเนาะ
ตอนซื้อก็บ่ได้เบิ่งคักบ่ หรือบ่ได้ถือเนาะ
บ่ได้ซื้อว่ามาเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าไปซั่นล่ะ
บ่เป็นหยัง
น่ะนอนสับ
เปเรียบเสียบอยู่พี่น้อง นอนลงเฮงใหญ่ อ่างได้อ่างได้ลึกได้หนาอยู่ 35,000ต่อรองได้ค่ะพี่น้อง ซื้อไปเลี้ยงควายเลี้ยงนะคะ อายุประมาณ2 ปีกว่า2 ปีกว่าค่ะแม่สาวซิ่งซิ่ง ยายยืนขึ้นเบิ้ง โอ้หญ้ายาวดีตัวนั้นนี่เนาะ
โอ้ยว่าสิเกี่ยวขี้ข้านขาสิเปื่อยก็เลยมาปลูกเอาเขาสิมาเกี่ยวมื้อนั้นจูงขึ้นมาซะ
ลูกเนี่ยลูกเนี่ย
ลูกดาวเรืองลูก
โอ้ซื้อเพิ่นก็มีตัวนี่
ดาวเรือง ลูกลูกลูก
ดาวเรืองลูก ผู้ละหนุ่มหนุ่มสีเต่าใหญ่
ดาวเรืองตั้งชื่อให้เพิ่น
พี่น้องไปผสมเอาเด้อค่ะ
โอ้ยสมกับติดโลดนี่แหละ ทำจิตให้ลูกบ่ขาดทุนหรอกนะซื้อกล้วยแม่ บ่ขาด ผู้ใด แม่งเว้ย
ผู้เผาใหญ่
โอเคพุ่นน่ะ
มึงตาดหลังพี่น้อง อยู่กับช่องโบแฟมิลี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากตอนพี่น้องยามมื้อเช้าค่ะ เช้าๆสวยๆบรรยากาศดีดีค่ะมื้อนี้แจ่มใสทุกมื้อฝนตกลิ่น
นี่บรรยากาศดี
นี่นะคะพี่น้องก็ถือว่าใส่ได้อยู่ราคาก็พอฟังอยู่พี่น้อง ควายเลี้ยงเนาะ เล็บดีเนาะ เล็บดีค่ะ เล็บหนาดี กินยาเก่งบ่แม่ป้า
โอ้เก่งโพดให้8 ศอกว่าถึง8 ศอก
นี่เบิ่งถ่ายเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ผู้เบิ่งควายเป็นเบิ่งเอาค่ะ
ปลูกลักเดียวก็อิ่มแล้วเด้อ
พิกัดบ้านโนนคาเด้อค่ะพี่น้อง บ้านโนนคาตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะมารับชมตัวจริง โทรติดต่อสอบถามได้ที่ เบอร์ อีกเนี่ยค่ะปะเจอหนึ่ง
0924471611
ค่ะ เบอร์ป้าอ่อนนะคะ ติดต่อได้ค่ะ ก่อนสิทายเวียนอยู่นี่พี่น้องบ่ทันได้ถึงเวลาคลิปนะคะ <laughs> ให้ย่างขี้หลายให้ว่าได้จัก10 นาทีอะพี่น้องเบิ่งเอาค่ะ ไปเพิ่นสิเขียนไปไสปะปะจุง
ลูกมาห่มก็ได้
เบิ่งทายางเพิ่นพี่น้อง เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆเบิ่งบ่คักกลับมาเบิ่งเอาเองเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ข้ามตาราง เพิ่งเอารวด
แข้งขาใหญ่ดีอยู่ตัว เริ่มต้น พัฒนาก็ซื้อควายบ้านๆเนี่ยนะพี่น้อง ไปผสมเอา สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ35เด้อค่ะ35นะคะราคาต่อรองได้ นี่ เบิ่ง ป่าสูงเท่าไหร่ป่ะ
ใช่ล่ะ
ป่าสูงเท่าไหร่
กล้วย คน
คน
ห่วย145
บ่ บ้ามันเป็น150พุ่นบ่
จังว่าหันติ
แต่หนูยัง150
เออ
150กว่า
155ประมาณนี้ล่ะบ่ได้เบิ่งดอกบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
ป่าคือจังสีสูงกว่าหนู ใส่เพิ่นเปรียบเบิ่งใส่กล้วยนะ เบิ่งส่วนสูงคนใส่กล้วยเบิ่ง
กล้วยมันก็เพียงเอิกเลย
ย่างไปพุ่นในป่าแจงๆพุ่นผูกกไผ่พุ่นก็ได้
เป็นเพียง
ให้เพิ่นกินหญ้าผูกยาวๆเลยบัดนี้ สำหรับมื้อนี้คือสิลาพ่อแม่พี่น้องไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รับชมฝากตอนนะคะมื้อนี้หลังจากที่ห่างหายไปโดนเติบค่ะ บ่ค่อยได้ถ่ายควาย ค่าเวียกค่า ยากแน่บ่มีรถ คันเดียว แฟนเอาไปเฮ็ดงานก็ได้บ่ได้ไปบัดนี้ ได้บ่ได้ไปไส ยามรถอยู่ยังได้ไป ฝากติดตามเลยเด้อค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องโบ แฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งฮักแพงแบ่งปัน สำบายดีสวัสดีค่ะ